สวัสดีครับ ผมสิทธิชัยวิริยะยุทธกรนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะฮะพี่น้องในที่ชอบเครื่องเสียงนะฮะได้รู้จักกับ Integrate Amp นะฮะ ตัวแรกของ Clef Audio นะฮะ ชื่อว่า Soloist-50 ผมจะอธิบายว่ามันมีความพิเศษยังไงนะฮะมีฟีเจอร์อะไรเริ่มตั้งแต่ทางเราจะมี Input อยู่ 4 ช่องนะฮะ3ช่องแรกเป็น Unbalance นะฮะ RCA ช่องที่ 4 เป็น balance นะฮะ XLR นะฮะความพิเศษทางด้าน Input ก็คือเราทำเป็น balance แท้นะฮะเราทำด้วยวงจร discrete ทั้งหมด ไม่ใช่ว่าต้องเอา IC มารับ ภาค balance เข้าไปเพื่อ convert เป็น unbalance วงจรถูกออกแบบมาเป็น balance แท้ๆนะฮะและในวงจร เรียกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเสมือนกับได้ว่าเป็น dual mono ทั้งเครื่องนะฮะ คือมีวงจรซ้ายขวาแยกอิสระ ภาคจ่ายไฟซ้ายขวาแยกอิสระนะฮะทั้ง pre และ amp นะฮะเรื่อง Input Balance แท้ของเราเนี่ยนะฮะ เรามีวงจรที่เราดีไซน์โดยเฉพาะ ซึ่ง การทำแบบนี้เนี่ย มันมักจะอยู่ในวงจร นอกที่เครื่อง Integrate Amp ต้องเป็นแสนขึ้นไปเท่านั้นนะฮะของเราเนี่ยราคาไม่กี่หมื่น เราก็มีวงจรนี้ในเครื่องเราได้นะฮะ ถัดไปเนี่ยก็คือตัวระบบ Volume Control ของมันนะฮะ ระบบ Volume Control ของมันเนี่ยเราจะเป็นเรียก Step Attenuator นะฮะโดยใช้การ สับของเขาเรียก relay นะฮะเป็นอุปกรณ์ที่เราไม่ใช้ volume ที่เรียกว่าเป็น ระบบธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เพราะพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นแขนกวาดลงไปบนเขาเรียกเป็นผิวของ resistive อันหนึ่ง conductive resistive ซึ่ง พอมันหมุนนั้นมันจะมีก็แก๊กๆได้ มันสามารถจะ สกปรกได้นะฮะ ซึ่งแบบนี้เสียงดีกว่าด้วยนะฮะ ซึ่งเราจะสามารถทำเป็น step ได้ถึง 63 step นะฮะ ก็เรียกว่าละเอียดมากแล้วนะฮะ ใน Step Attenuator บางแบบที่ว่ามันใช้เอา R มาต่อนะฮะ มันจะหมุนได้แค่ 24 step เท่านั้น ซึ่งบางทีเนี่ยมันหมุนไปแล้ว step หนึ่งดัง step หนึ่งค่อยไป เราไม่สามารถจะเซต ให้มันพอดีได้นะฮะ อันเนี้ยที่จะเห็นว่าผมหมุนไปเนี่ยมันก็จะเป็น step นะฮะ อันนี้ก็คือ Input 1 2 3 4 4 นี้คือ Balance นอกจากนี้เนี่ยเรายังมี Remote Control ไร้สายให้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็ทำมาจากอลูมิเนียมเลยนะฮะ ทำการปิดเปิดได้นะฮะสามารถเลือกซอสและก็ volume up down จากรีโมทได้ก็ทำให้มีความสะดวกนะฮะจุดเด่นของ Power Amp ชุดนี้ก็คือเราเป็น 10 วัตต์ Class A นะฮะแต่ว่าก็มีกำลังสูงสุดที่ 50 วัตต์แบบต่อเนื่องด้วยนะก็คือเราถือเป็น 50 บวก 50 วัตต์นะฮะแต่ว่าเสียงที่ได้รับเนี่ย ในการฟังทั่วๆไปในห้องฟังเนี่ยมันจะอยู่ใน 10 วัตต์แรกเท่านั้นนะฮะแต่ในช่วงที่อาจจะเปิดดังมากหรือมีการโหมดนตรีช่วงนั้นมันก็จะเลยขึ้นไปถึง 50 วัตต์ได้นะฮะก็เราจะได้คุณภาพเรียกว่าโดยพื้นฐานเราบอกได้เลยนี้ก็คือ Class A นั่นเองในการฟังเพลง อุปกรณ์ต่างๆที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็น ก่อนชั้นดีทั้งสิ้นนะฮะตัวถังอลูมิเนียมหม้อแปลง toroid 2 ตัวนะฮะซ้ายขวาอิสระอย่างที่ผมบอกสายถอดแยกได้ข้างหลัง สามารถเปลี่ยนสาย AC ได้ตามความประสงค์เลยนะฮะในเรื่องน้ำเสียงของเครื่อง Soloist-50 เนี่ยนะครับเนื่องจากมัน มี Class A 10 วัตต์เนี่ยนะมันเป็น Class A 10 วัตต์ เราจะได้รายละเอียดเสียงเหมือนกับเครื่อง Class A นะฮะทำให้เสียงเพลงเนี่ยมัน ต่อเนื่องนะฮะดีมากนะฮะรวมทั้งถ้าเกิดเนื่องจากว่ามันมีกำลังสูงถึง 50 วัตต์ เราสามารถใช้ในแง่ของการฟังเพลงที่มันกระแทกกระทั้นได้อีกด้วย ในการดีไซน์เนี่ยเรายังทำในเรื่องของ High Current Design เพราะฉะนั้น การที่มันเป็น 50 วัตต์เนี่ยมันสามารถขับถึงพวกลำโพง tower ได้นะฮะไม่ได้บอกว่าเหมาะเจาะเฉพาะ bookshelf เล็กๆ tower เราก็ฟังมาหลากหลายแล้วก็ให้เสียงที่ดีนะครับอยากให้ผู้ที่สนใจในเสียงของ Soloist-50 เนี่ยครับมาลองฟังดูได้นะฮะไม่ซื้อไม่ว่าลองฟังได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Clef Audio หรือที่บริษัท Clef Audio จำกัด ซอยนาคนิวาส 22 ลาดพร้าวครับ